สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดคุณหมอนัดตาตรวจ เก้าโมงเช้าแกมาถึง สี่โมงเย็นแม้เลิกงานแล้วแต่ยอมกลับมาตรวจให้หลังรู้เหตุผลการมาสาย ผู้ใช้เฟซบุ๊กสมบัติอินกองนักรังสีการแพทย์ชำนาญการโรงพยาบาลวิเชียรบุรีได้โพสต์ข้อความที่แสนน่ายกย่องพร้อมรูปคุณตาท่านหนึ่งเอาไว้ว่าโอกาสคนเราไม่เท่ากันจริงๆณเวลานี้ สิบหกนาฬิกาสิบนาทีคุณตามีนัดทำอัลตราซาวด์กับงานรังสีเรานัด เก้านาฬิกาถามตาทำไมเพิ่งมาถึงล่ะตารู้ใช่ไหมว่าตามีนัด เก้านาฬิกาตาบอกตารู้ตาปั่นจักรยานออกมาตั้งแต่ เก้าโมงมารอรถโดยสารที่อำเภอศรีเทพเพิ่งมีรถมาในแววตาซื่อๆของตาน้ำเสียงรู้สึกผิดเอาไงดีล่ะหมอเลิกงานละเราโทรไปบอกหมอหมอบอกโอเคค่ะบึงรถกลับออกมาจากบ้านมาถึงตรวจให้เสร็จสรรพออกผลจัดหารถให้คุณตาเรียบร้อยปลอดภัยอยากจะบอกคุณตาว่าคุณตาโชคดีมากนะที่มาเจอคุณหมอที่ใจดีที่สุดเจอเจ้าหน้าที่ของทีมนี้ก็ใจดีที่สุดเหมือนกันทุกคนกูลีกูจอช่วยกันหารถส่งคุณตากลับบ้านแต่อยากบันทึกความจำดีๆในปีใหม่นี้ไว้ความสุขที่ได้อยู่ท่ามกลางเพื่อนร่วมงานที่ดีที่สุดทีมนี้ขอบคุณหมอแอสไซหมอหญิงใจหมอนางฟ้ามากหลายๆครั้งที่เจอคนไข้หลงมาไม่มีสักครั้งที่หมอจะปฏิเสธขอบคุณความโชคดีที่ได้ร่วมงานกับหมอนะคะขอให้หมอหญิงมีความสุขสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงคุณตาฝากถึงหมอด้วยนะท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีทขอบคุณครับ